Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักที ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
มีคอนจบแล้วมีซิงจบไหม ทุกคนคิดว่าไง <laughs> เอาเถอะทุกคนออกกันด้วยดีแล้วกันนะเราจะไม่เรียกร้องอะไรอีกแล้วอะจริง คือเราคือเรียกว่ามีพอเป็นพิธีละกัน เพราะว่าเราก็อยากส่งท้ายรุ่นเราแล้วก็แฟนคลับที่รักด้วย ไม่งั้นเราก็อาจจะไม่ก็ได้ เพราะว่าจบแบบสายกลางแล้วกันนะ เป็นรุ่นที่แบบคลุกฝุ่น คลุกคอนกรีต คลุกดินแดง คลุก ล่าสุดน่าจะออกไปสายธรรมะกันหมด คือปลงสายกลาง จบจบ สิบสี่คนไปบวชชี จริงรุ่นสองคือแบบไปนี่กันไหม ไปไหว้ อยากไปไหว้พญานาคอะ คือแบบเราควรแบบเติมความสิริมงคล เจิม โรดโชว์ครั้งสุดท้ายของพี่จะอยู่ในกรุงเทพไหม ไม่ ก็คือว่าโรดโชว์ซิงเกิลที่แล้วที่โคราชคือโรดโชว์สุดท้ายของหนูแล้วนะคะ คาดว่าซิงเกิลนี้จะไม่ได้ไปโรดโชว์แล้วนะ แล้วก็แบบว่าประกาศไปแล้วใช่ไหมว่าจะมีแบบคอนรุ่นอะไรเงี้ย ก็ขอให้ทุกคนเก็บตังค์เผื่อด้วยนะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของพวกเราจริงๆ ก็อยากให้แบบมา ซึ่งแอบรู้สึกว่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะ <laughs> แบบว่านอยอะ การเป็นรุ่นสองมันไม่ง่ายเลยทุกคน <laughs> แม้กระทั่งตอนจะออกปวดหัวมาก ทำอะไรได้บ้าง เล่าได้ไหมเล่าไม่ได้ เล่าไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวไว้มารีแคปแล้วกัน เมื่อมีคอนแล้ว ก็บอกกับตัวเองว่า <laughs> โอเค ก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เขาให้ทำแล้วกันนะ แต่ว่าวันที่ประกาศใช่ไหมที่มัตสึริวันสุดท้ายอะคิดว่าแฟนคลับทุกคนอะน่าจะแบบพอจะรู้แล้ว แบบพอจะเดาได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ คิดว่าน่าจะเดาได้นะ ใช่แล้วคือหนูอะตอนแรกอะหนูอะรู้สึกว่าหนูอะจะไม่ร้องไห้นะ เพราะว่าแบบเออคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วด้วยบวกกับว่าแบบเราก็เตรียมใจมาแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เนิ่นๆของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบว่าได้ขึ้นไปพูดจริงๆอะเหมือนกับว่าตลอดทั้งวันอะเราก็ทำงานมัตสึริใช่ไหมคะมันก็จะมีความรู้สึกแบบลืมๆไปว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราต้องประกาศแล้วอะไรเงี้ยแล้วจนถึงเวลานั้นจริงๆที่แบบไปเปลี่ยนเสื้อผ้ารู้สึกว่าเอ้ยใจใจมันก็เต้นเหมือนกันนะแบบว่ามันบอกไม่ถูกอะมันมีแบบหลากหลายความรู้สึกอยู่ดีๆแบบว่าอะไรเก่าๆมันก็ฟึบวับฟึบวับเข้ามาในหัวเต็มไปหมดอะไรเงี้ยแบบเอ้ยหกปีมันมันถึงเวลานั้นแล้วจริงๆใช่ไหมแบบไม่ได้คิดภาพตัวเองแบบว่า ประกาศอะไรขนาดเนี้ยใช่แล้วแบบพอพอขึ้นไปจริงๆอ่ะมันมันรู้แบบพอมองแฟนคลับแล้วมันรู้สึกว่าแบบว่าเอาจริงๆลึกๆอะรู้สึกขอบคุณนะมันขอบคุณที่ที่นี่ที่แบบว่าทำให้หนูแบบโตขึ้นแบบเยอะบวกกับว่าคือถ้าหนูไม่ได้เข้ามาหนูหนูไม่รู้เลยว่าแบบว่าหนูจะเติบโตในแบบสายงานนี้ยังไงบวกกับว่าหนูจะได้รู้ไหมว่าจริงๆแล้วหนูทำอะไรได้มากมายขนาดไหนอะไรเงี้ยใช่ขอบคุณที่ทำให้หนูแบบว่าเอาจริงมันหล่อหลอมให้หนูแข็งแกร่ง <laughs> บวกกับว่ารู้สึกตอนแรกตอนแรกที่จะประกาศก่อนหน้านั้นหลายๆเดือนอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าแบบมั่นใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยตอนมองแฟนคลับแบบเยอะๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะจริงๆอะกว่าจะแบบมายืนตรงนี้ได้แล้วก็อืมบอกไม่ถูกจริงหนึ่งวันพันเหตุการณ์อะคือผ่านมาทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกสถานการณ์ที่แบบชีวิตนี้จะต้องเจอแล้วอะหนูออกไปหนูก็คงแบบแข็งแกร่งมากๆแน่ๆจริงหนูชอบหนูชอบแบบคำที่บอกว่าแบบว่าถ้าแบบเราไม่เคยล้มอะไรเงี้ยเราก็จะไม่แบบมีภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบเป็นเรื่องที่จริงเหมือนกันนะแต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เคยร้องไห้ในวันนั้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เราแบบเติบโตจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าคนเรามันก็ต้องเคยเจ็บไหมว่ามันจะได้ไม่เจ็บเหมือนเดิมหรือว่าเราจะได้แบบว่าไม่ทำมันอีกทำให้มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยจริงเพราะว่าอยู่ในวงหนูก็หนูร้องไห้มาเยอะเหมือนกัน แต่ก็มีแบบแฟนคลับนี่แหละที่ทำให้รู้สึกว่าฉันอยากจะเติบโตและเป็นคนที่ดีกว่านี้ก็อยากให้ทุกคนแบบเออมาใช้เวลาร่วมกันเยอะๆนะจริงๆอันนี้ไปจริงแล้วนะเนี่ยเออแล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตจริงๆอ่ะมีหลายคนมาถามในมัสลีว่าเออแบบจะแบบได้เห็นหน้าหรืออะไรมากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยตอบไม่ได้เลยอ่ะต้องลองออก <laughs> ต้องลองต้องลองเออแล้วแบบว่าเราคือเราก็เห็นแบบน้องๆใช่ไหมเป็นเป็นแบบ stage ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบร้องไห้กันอะไรอย่างเงี้ยคือใจนึงมันก็รู้สึกว่ายังอยากดูแลยังอยากอะไรแบบเนี้ยเหมือนเดิมยังอยากคุยกับน้องๆทุกคนเหมือนเดิมบวกกับว่ารุ่นห้าเพิ่งเข้ามาใช่ไหมเรายังแบบไม่ได้คุยกันยังแบบว่าไม่ได้มีความผูกพันกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็แบบว่าร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรนะแบบว่าแบบเชื่อว่าทุกคนทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าน้องเข้ามาก็ดูแบบว่าแบบมี skill มีอะไรกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากมายบวกกับรุ่นที่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็โอ้เก่งเก่งกันหมดแล้วจริงๆแล้วก็เออไม่รู้ว่าจะเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่อืมอาจจะเป็นห่วงจิตใจมากกว่าอยากให้แบบว่าเข้มแข็งอะไรเงี้ยคือถ้ามีอะไรก็ยังอยากคุยกับน้องทุกคนเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ถ้าออกไปแล้วจะยังกลับมาเยี่ยมงานวงไหม ถ้าเขาชวนก็ยินดีที่จะกลับมานะ จริงๆแบบอยากกลับมาเจอน้องๆบ้างอะไรแบบนี้ แบบว่าอยากให้มาเป็น เอ็ม ซี หรืออะไรแบบนี้ก็ยินดีนะทุกคน เดี๋ยวพากให้เหมือนเรือหางยาวเลย <laughs> อะไรให้ <laughs> ให้คิดค่าตัวแพงๆเหรอ เขาไม่จ้างอะดิ ถ้าแบบทำช่องทำช่องเองไหมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้คิดนะใน YouTube อะขอ feel แบบไปจอยก่อนละกัน เพราะว่าแบบมีมีพี่ๆที่แบบรู้จักในแบบว่าวงการอะชวนชวนไปออกรายการเยอะ ก็เลยแบบว่าโอเค ยังไม่แบบว่า ยังไม่ได้แบบมั่นใจทำของตัวเองขนาดนั้น เดี๋ยวแบบไปแจมก่อนไปดูงานก่อน <laughs> เพราะว่าแบบว่าเราแบบเราชอบพูดไง เออแต่หนูอะแอบรู้สึกว่าอาจจะมีสิ่งหนึ่งที่หนูได้ทำน้อยลงก็คือเต้นกับร้องเพลงเนี่ยแหละ เออพอพออยู่ในวงได้ทำเยอะใช่ไหม แต่ว่าพอออกไปอะไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมหรือเปล่าเลย เพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะเห็นหนูเต้นและร้องเพลงน้อยลง ตอนนั้นนี่นัดกันยังไง ก็คือแบบว่าเขียนเขียนสคริปต์กันในกลุ่มอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเขาจะพูดกันยังไง เพราะด้วยความที่เราแบบประกาศทีเดียวหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาจัดจัดเรียงคนกันตามตามตัวอักษรว่าใครจะพูดก่อนพูดหลังอะไรเงี้ยแล้วก็เรียงตามนั้นตั้งแต่ขึ้นเวทีเลย แล้วก็ทุกคำคือนัดกันแล้วว่าจะพูดคำอะไรบ้างเพื่อให้มันเท่ากันอะไรเงี้ย eRAA eRAA ไม่มีแล้วค่ะ <laughs> เอาไม่มีมานานแล้ว ใช่ ด้วยหลายปัจจัยนะคะ จบ ไม่มีไม่รื้อไม่ฟื้น จบ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.